ข้าวของ
หนู
ข้าวพันธุ์ดี
ที่ปลูกบน
ผืนแผ่นดิน
อ่างทอง ดูแลฟูมฟัก
อย่างใกล้ชิด ให้ปลอดภัยจากสารพิษมากที่สุด
แปรรูปในโรงสี
ชุมชนของเรา
ทุกขั้นตอนพวกหนูช่วยกันดูแล เฮ้
โครงการเริ่มต้นจากการสอนให้เด็กๆรู้จักกับผืนนา ผืนน้ำ แมลงในนา รู้จักต้นข้าวตั้งแต่แรกงอก จนถึงออกรวง รอเกี่ยว การแปรรูป โดยโรงสีข้าวชุมชน การบรรจุถุงจำหน่าย น้องๆที่ได้รับข้าวไปจำหน่าย จะได้รับส่วนแบ่งเป็นค่าขนม โรงเรียนจะมีทุนไว้ดำเนินการต่อโรงสีชุมชน คนทำนาปลอดสารพิษ มีแหล่งซื้อขายข้าวในจังหวัด โดยใช้คำขวัญว่าอิ่มทุกเมล็ดอบอุ่นทุกขั้นตอน และนี่ก็เป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่ง ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาลงมือทำอย่างจริงจัง ปลูกเอง สีเอง กินเอง สำหรับโรงเรียนวิเศษชัยชาญวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบ นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการได้นำเสนอเรื่องการกำจัดวัชพืช เราจะไปชมภาพกิจกรรมของน้องๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวิเศษชัยชาญวิทยาคม อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ทางโรงเรียนเน้นกระบวนการการกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช แบบไม่ใช้สารเคมี ประโยชน์ของมันคือ ทำให้ไม่มีสารตกค้างในแปลงนาข้าว ทำให้ข้าวที่บริโภคไปนั้นเป็นข้าวที่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้ว่าข้าวของโรงเรียนวิเศษชัยชาญวิทยาคม เป็นข้าวที่ปลอดภัยในโครงการข้าวของหนูแน่นอนค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ จากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง